พุทธแบบเซน วันนี้คือวันที่ 15 มกราคม 2564 ผมอาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณพบกับท่านผู้ฟัง ตามเดิมนะครับ วันนี้ก็ยังคงเป็นปริศนาธรรม กงอันหรือโกอาน ซึ่งก็ได้พูดมา ถึงข้อที่ 686 วันนี้ก็จะเริ่มข้อ 687 6 ข้อในข้อ 687 หรือว่าที่ผ่านมา 4-5 ครั้ง 10 ครั้งที่ผ่านมาก็เป็นเรื่องราว เป็น คำสอนของปรมาจารย์ฮวงโปนะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำเป็น วลีสั้นๆนะครับ โดยที่ท่านได้พูดไว้แล้วก็มา ตกแต่งเรื่องภาษา ให้มันดูดีดูสละสลวย ยิ่งขึ้น แต่เนื้อหาสาระเหมือนเดิมนะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงของท่าน เปลี่ยนจะใช้ภาษาให้มันถูกกับภาษาไทยนะครับ เรียกว่า มีการดีไล่แก้ไขปรับปรุง ถ้อยคำภาษานิดหน่อยแต่สาระเนี่ยไม่มีการแก้ไขนะครับ เอาละครับวันนี้ก็ ขอเริ่ม ข้อที่687 687เนี่ย ชื่อว่าทุกความคิดปรุงแต่งเป็นมายา ทุกความคิดปรุงแต่งบังพุทธะ เป็นตอนที่หนึ่งนะครับ ทุกความคิดปรุงแต่งเป็นมายาทุกความคิดปรุงแต่งเป็น ทุกความคิดปรุงแต่งบัง พุทธะ หากเรารู้จัก ทำให้การเคลื่อนไหวต่างๆทางจิต หรือรู้จักทำให้ความคิดปรุงแต่งทั้งหมดหยุด และเพราะเหตุนั้นเราก็จะได้รับความสงบอันแท้จริง เป็นที่แน่นอนว่าเราไม่ควรตั้งต้น ด้วยการคิดนึกสิ่งต่างๆมากมาย แล้วจบลงแค่ความสงวนสนเท่นานาชนิด ในโลกนี้ตรงไหนเล่าที่เธอเก็บจิตธรรมดาและจิตที่ตรัสรู้แล้วของเธอไว้ นี่ก็ ท่านปรมาจารย์ฮวงโปก็เป็นการ พูด กระเซ้าเย้าแย่หรือล้อเลียนว่า เราบอกว่าเรามีทั้งจิตธรรมดาจิตพุทธะ ก็เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้แล้วท่าน ปรมาจารย์ฮวงโปจึงบอกว่าในโลกนี้มีตรงไหนเล่าที่เธอเก็บจิตธรรมดาและจิต ที่ตรัสรู้แล้วของเธอไว้ เก็บไว้ที่ไหนมีที่เก็บไหม ไม่มีมันเป็นแต่เพียงความคิดลมๆแรงๆนะครับ ไม่ได้มีเนื้อหาสาระอะไรทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันก็คิดไปตามสมมุติชาวโลก มันก็ให้ค่าให้ความหมายเสร็จสรรพของมันเนี่ยนะครับ แท้จริงแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดไม่ได้เป็นอย่างที่พูด ไอ้ของจริงมันพูดไม่ได้ไอ้ที่พูดได้เป็นของปลอม ของจริงนิ่งเป็นใบที่พูดได้เป็นมาเป็น นั่นไม่จริงเป็นมายานะครับ เอาละครับต่อไป ข้อที่688ทุกความคิดปรุงแต่งเป็นมายาทุกความคิดปรุงแต่งบังจิตพุทธะ ในคำสอนแห่งญาณทั้งสามนั้น มีการอธิบายอย่างกระจ่าง อยู่แล้วว่า ทั้งจิตธรรมดาและจิตที่ตรัสรู้แล้ว ก็ล้วนแต่เป็นมายา แต่เธอก็ยังไม่เข้าใจความยึดมั่นต่อความคิดที่ว่าสิ่งทั้งปวงมีอยู่ทั้งหมดนี้เป็นความสำคัญผิด ไปเอาของลวงเหล่านั้น มาเป็นสัจจะ สัจจะก็คือความจริงแท้นะครับ ความคิดต่างๆชนิดนั้นจะไม่เป็นมายาได้อย่างไรกัน เมื่อความคิดเป็นมายาทุกความคิดจึงบังพุทธะ พุทธะก็คือความว่างเสียจากเธอเท่านั้น เพราะฉะนั้นหัวข้อนี้หมายถึงว่าทุกความคิดปรุงแต่งเป็นมายาทุกความคิดปรุงแต่งบังพุทธภาวะ หรือจิตพุทธะ ผมก็คงไม่ต้องอธิบาย ขยายความนะครับเพราะว่ามันชัดเจนอยู่แล้วว่าทุกความคิดไปบังพุทธะหมด เพราะว่า ทุกความคิดมันเป็นมายา ทุกความคิดปรุงแต่ง บังจิตพุทธะ นะครับ เพราะฉะนั้น เราจึง ไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องแสวงหาสิ่งใด เพราะทุกอย่างมันเป็นมาแล้ว มันสมบูรณ์นะมันบริบูรณ์อยู่แล้วมันสมบูรณ์อยู่แล้ว มันเป็นของมันอย่างนั้นอยู่แล้วนี่เรียกว่าอนัตตา สุญญตาอตัมมยตาตถาตาสี่ตานะครับ เอาละครับต่อไปข้อที่689 689ชื่อว่า ทุกคนมี สิ่งเดียวกันคือพุทธคือจิตพุทธะ ทุกคนมี สิ่งเดียวกัน คือจิตพุทธะ ทุกคนมีสิ่งเดียวกันคือจิตพุทธะนะครับ ถ้าเธอเพียงแต่ขจัดความคิดปรุงแต่ง ที่ว่ามีจิตธรรมดา ที่ว่ามีจิตธรรมดา และจิตที่ตรัสรู้แล้ว ออกไปเสียจากจิตของเธอเท่านั้น เธอก็จะพบว่าไม่มีพุทธะอะไรที่ไหนอีก นอกจากพุทธะในจิตของเธอเอง ท่านพระสังฆวินายก องค์ที่หนึ่ง ของจีน หรือองค์ที่28ของอินเดียที่ชื่อพระโพธิธรรมเดินทางจากอินเดียสู่ประเทศจีน ท่านได้ชี้ออกไปว่าสิ่งที่ทุกคนควรมีร่วมกันนั่นก็คือพุทธะ หรือพุทธภาวะหรือจิตหนึ่งจิตเดิมแท้นะครับ นี่คือ ทุกคนมีสิ่งเดียวกันคือพุทธะนะครับ คือจิตพุทธะทุกคนมีสิ่งเดียวกันคือจิตพุทธะตอนที่2ในข้อที่690นะครับ ข้อ690หัวข้อนี้ก็ชื่อเช่นเดียวกับข้อที่แล้วคือทุกคนมี สิ่งเดียวกันคือจิตพุทธะ อยู่แล้ว แต่ผู้คนจำพวกเธอ พากันเตลิดไปด้วยความเข้าใจผิดด้วยการไปจับฉวยเอาความคิดดังเช่นจิตอย่างจิตธรรมดาอย่างธรรมดา และอย่างตรัสรู้แล้วขึ้นมา และอย่างตรัสรู้แล้วขึ้นมา พร้อมกันนั้นก็บังคับความคิดต่างๆของเธอ กระทั่งจิตเตลิดออกไปเสพอารมณ์ภายนอก สู่ที่ซึ่งมันพากันควบห่อไปเหมือนกับม้า ทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นและได้ครอบคลุมจิตเดิมแท้ และมันบังจิตเดิมแท้ของพวกเธอ ดังนั้นฉันขอบอกพวกเธอทั้งหลายว่าจิตของเธอนั่นแหละคือพุทธะ นี่ก็ชัดเจนนะครับว่าคำสอนของพระมารันวงโปชี้ไปตรงที่จิต จิตคิดปรุงแต่งและจิตพุทธะนะครับ เพราะฉะนั้น ท่านจึงบอกว่า แต่คนจำพวกเธอพากันเตลิดไปด้วยความเข้าใจผิด ด้วยการไปจับฉวยเอาความคิดดังเช่นจิตอย่างธรรมดาและจิตอย่างผู้รู้ แล้ว หรือตรัสรู้แล้ว ขึ้นมา พร้อม กันนั้นก็ทราบข่าวว่า พร้อมกันนั้นก็บังคับความคิดต่างๆของเธอ กระทั่งจิตเตลิดออกไปเสพอารมณ์ภายนอกสู่ที่ซึ่งพากันควบห้อเหมือนกับม้า ทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นและได้ครอบคลุมจิตเดิมแท้ และมัน ปิดบังจิตเดิมแท้ของพวกเธอดังนั้นฉันขอบอกพวกเธอทั้งหลาย ว่าจิตเดิมแท้ทั้งหมดของพวกเธอ นั้น และมันเป็นบังคับ จิตเดิมแท้ของพวกเธอดังนั้นฉัน คือ วงโปนะครับปรมาจารย์วงโป ขอบอก กับพวกเธอทั้งหลายว่า ฉันขอบอกกับพวกเธอทั้งหลายว่า จิตของเธอนั่นแหละคือพุทธะหรือพุทธภาวะนะครับ ข้อนี้ก็ คงไม่ต้องอธิบายเพราะไม่ซับซ้อนไม่มีอะไร ที่จะต้องพูดถึงนะครับ มันสมบูรณ์ของมันแล้วทั้ง4ข้อนี้4บรรทัดนี้นะครับ ต่อไป ข้อที่691ชื่อว่าการรู้แจ้งเห็นจริงที่สมบูรณ์ การรู้แจ้งเห็นจริงที่สมบูรณ์นะครับ ในทันทีที่ความคิดปรุงแต่งหรือความรู้สึกทางอายตนะเกิดขึ้น พวกเธอก็พลัดตกลงไปสู่คติทวิ นิยม หรือสิ่งคู่ ด้วยสภาวธรรมแห่งธรรมชาติที่แท้เท่านั้น ที่แท้นั้นกาลเวลาทั้งหมด ปราศจากการตั้งต้นปราศจากการดำรงอยู่และปราศจากการสิ้นสุดใดๆเช่นขณะซึ่ง เป็นปัจจุบันขณะหนึ่งนั้น เป็นสิ่งเป็นหมื่นเป็นแสน เช่น ขณะซึ่งเป็นปัจจุบันขณะธรรมหรือปัจจุบันขณะ นั้น เป็นสิ่งเดียวกันคือปราศจากกาลเวลา ปราศจากการดำรงอยู่ปราศจากการสิ้นสุดใดๆเช่นขณะที่ซึ่งเป็นปัจจุบัน ขณะนั้นหนึ่งนั้น เป็นสิ่งอันเดียวกันคือ ปราศจากกาลเวลาดังนั้นจึงไม่มี นี้ไม่มีโน่น การเข้าใจอย่างซึมซาบใน การปฏิบัติ สัจจะนี้คือ และปราศจาก การดำรงอยู่และปราศจากการสิ้นสุดใดๆ เช่นขณะซึ่งเป็นปัจจุบันธรรมขณะหนึ่งนั้น เป็นสิ่งอันเดียวกันคือปราศจากกาลเวลาดังนั้นจึงไม่มีที่นี่ไม่เป็นมีที่โน่น การแบ่งการเข้าใจอย่างซึมซับในสัจจะเช่นนี้เรียกว่าการรู้แจ้งเห็นจริงหรืออารมณ์ เช่นขณะที่เป็นปัจจุบันขณะหนึ่งนั้นเป็นสิ่งเดียวกันคือปราศจากกาลเวลา จึงไม่มีที่นี่ที่โน่นการเข้าใจอย่างซึมซับในลักษณะสัจจะข้อนี้เรียกว่าการรู้แจ้งเห็นจริงที่สมบูรณ์และไม่มีอะไรยิ่งหรือเหนือกว่าการรู้แจ้งดังกล่าวนี้นะครับนี่ก็คือการรู้แจ้ง เห็นจริงที่สมบูรณ์นะครับ ต่อไป ข้อที่692จงหยุดแสวงหาหลักธรรม จงหยุดแสวงหาหลักธรรมนะครับ ข้อที่692จงหยุดแสวงหาหลักธรรม หากเธอแสวงหาหลักธรรมใดๆก็ตาม หากเธอแสวงหาหลักธรรมใดๆก็ตามนะครับ เธอก็จะพลัดหลงไปสู่ความคิดแบบทวิ รักหรือทวินิยมทันทีและเป็นเพราะการแสวงหาด้วยความทะยานอยากของเธอแท้ๆนี้ จิตของเธอจึงสร้างความตกแตกต่างขึ้นและบังคับ และบังเกิด ระหว่างของ สองอย่าง คือคนธรรมดากับคนตรัสรู้แล้วแต่หากเธอหยุดการแสวงหา ด้วยตัณหาความทะยานอยาก เสียได้ แล้วมันจะมีความแตกต่าง ใดๆ ในระหว่างสิ่งสองสิ่งดังกล่าว นี่คือข้อ นะครับ ข้อที่691นะครับ ต่อไปก็ข้อ692จงหยุดแสวงหาหลักธรรม หากเธอแสวงหาหลักธรรมใดๆก็ตามเธอก็จะพลัดลงไปสู่ความคิดแบบทวิรักทันทีและเป็นเพราะการแสวงหาด้วยความทะยานอยากของเธอแท้ๆจิตของเธอจึงสร้างความแตกต่างขึ้นและบังเกิดระหว่างสองอย่าง คือคนธรรมดากับคนตรัสรู้แล้วหากแต่เธอหยุดการแสวงหา ด้วยตัณหาความทะยานอยากเสียได้แล้วมันจะเกิดมีความแตกต่างใดๆในระหว่างสิ่งสองสิ่งดังกล่าวคือ คนธรรมดากับคน ท่านรู้แล้วนั่นเองนะครับ นี่พูดถึงความแตกต่างนะครับความจริงความแตกต่างก็ไม่ใช่แตกต่างเหมือนก็ไม่ใช่เหมือนนะครับ เป็นภาษาเป็นคำพูดนะครับต่อไปข้อที่693เมื่อทุกสิ่งไร้ความจริงและเป็นมายาเธอจะแสวงหาสิ่งใด ได้ที่ไหนกันเล่า นี่เป็นคำถามนะครับ เมื่อทุกสิ่งเป็นมายาไร้ความจริงและเธอแสวงหาความจริงแสวงหาสัจจะได้ที่ไหน ถ้าเธอไม่ไปถือเอ่ยถึงคนธรรมดาคนตรัสรู้แล้ว ขึ้นมาแล้วใครเล่าจะลำบากที่ จะพูดกันถึงเรื่องเช่นนี้ ในเมื่อสิ่งซึ่งจัดเป็นอย่างๆพวกเหล่านั้น ก็ไม่ได้มีอยู่จริงแล้วจิตก็ไม่ได้เป็นจิตจริง เมื่อทั้งจิตและ ทั้งสิ่งที่ถูกจัดเป็นพวกเหล่านั้นโดยแท้จริงเป็นมายาแล้วเธอจะแสดงอาการ เธอจะแสวงหาสิ่งใดได้ที่ไหนกันเล่าโดยแท้จริงแล้ว มันเป็นมายา แล้วเธอจะแสวงหาอะไรได้ที่ไหนกันเล่า นี่ นะครับ ข้อนี้ก็เป็นการพูดถึง ทุกสิ่งไร้ความจริงและเป็นมายาทุกสิ่งไม่มียกเว้นนะครับรูปธรรมนามธรรมเธอจะแสวงหาสิ่งใดได้ที่ไหนกันเล่าเห็นไหมครับนี่ก็เป็นคำถามโดยที่เราไม่ต้องตอบ เราตอบอยู่ในใจเราเข้าใจเองนะครับ ไม่ต้องใคร มาบอกว่าถูกหรือผิดคำตอบนี้ใช้ได้ใช้ไม่ได้นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปข้อที่694ชื่อว่าความคิดแบบทวิลักษณ์หรือ ก็คือมายา การเกิดขึ้น นี่เป็นตอนที่หนึ่งนะครับ ของมายาก็ดีการถอนมายาออกเสียให้ได้ก็ดีล้วนแต่เป็นมายาด้วยกันมายาไม่ใช่สิ่งที่มีรากอยู่ในความเป็นจริงมันตั้งอยู่ได้ก็เพราะความคิดแบบทวิลักษณ์ของพวกเธอถ้าพวกเธอเพียงแต่หยุดปล่อยตนไม่ หลงไปตามความคิดปรุงแต่ง ที่จะทำให้เกิด ของเป็นคู่ตรงกันข้าม เมื่อทวิลักษณ์เช่นอย่างธรรมดากับอย่างตรัสรู้แล้วเสียเท่านั้นมายาก็จะสิ้นสุดลงไปได้เองในทันที นี่คือข้อ694ความคิดแบบทวิลักษณ์ คือมายา มายาคือสิ่งกรอกหลอกหลอนนะครับมันไม่ได้มีอยู่จริงก็ไม่ใช่ไม่มีอยู่จริงก็ไม่ใช่นะครับ จึงเรียกว่ามันเป็นมายา ต่อไปข้อที่695เมื่อกี้694นะครับ ต่อไป695ความคิดแบบทวิลักษณ์คือมายาเป็นตอนที่สองนะครับ หากเธอยังเพียงพยายามอยากทำลายมายาในที่ทุกแห่งที่คิดว่ามายาอาจจะมีอยู่เธอก็จะพบว่าไม่มีสิ่งใดเหลืออยู่เลยแม้แต่เท่าเส้นขนเดียวให้เราเกาะ นี่แหละคือความหมายของคำที่ว่าฉันจะปล่อยเสียทั้งสองมือเพราะเมื่อเป็นดังนั้นแล้ว สิ่งทั้งหลายก็ นี่แหละคือความหมายของคำที่ว่า ฉันจะปล่อยมือเสียทั้งหมดสองมือเพราะเมื่อเป็นดังนี้แล้วฉันก็จะพบ พุทธะ ได้ในวันนะครับได้โดยแท้ ฉันก็จะพาพุทธะเพราะว่าเมื่อเป็นดังนี้แล้วฉันก็จะพบพุทธะในจิตของฉัน โดยแท้แน่แท้ พุทธะอยู่ในจิตนะครับอยู่ภายใน เราไม่ต้องไปหาภายนอกจากที่ไหนมันเป็นอยู่แล้วของมันนะครับแต่เรามองไม่เห็น เพราะความคิดปรุงแต่งมันบังเสียทั้งหมดนะครับ ต่อไปข้อที่10ซึ่งเป็นข้อสุดท้ายหรือข้อที่696ผู้ตรัสรู้แล้วไม่พูดว่าเขาตรัสรู้ถึงอะไร ผู้ตรัสรู้แล้ว ไม่พูดว่าเขาตรัสรู้ถึงอะไรนะครับ การไม่ได้รับธรรมะอะไรเลย นั่นแหละเรียกว่าการถ่ายทอดจากจิตสู่จิต การเข้าใจซึมซาบจิตชนิดนี้ หมายความว่าไม่มีจิตและไม่มีธรรมะ พวกเธอได้ยินเขาพูดกันเรื่องการถ่ายทอดจากจิตสู่จิต และพวกเธอก็พูดกัน ถึงอะไรบางอย่างที่พวกเธอเองหวังว่าจะได้รับ นี่คือข้อที่696นะครับต่อไปข้อ697เมื่อกี้ก็ตกค้างมาจาก ข้อโน้นนะครับ ผู้ตรัสรู้แล้วไม่พูดว่าเขาตรัสรู้ถึงอะไร ท่านปรมาจารย์โพธิธรรมแห่งนิกายเซนหรือทยานะหรือฌานกล่าวถึงสภาวะธรรมธรรมชาติเดิมแท้ของจิต ธรรมชาติเดิมแท้ของจิตนั้นถ้าเข้าใจอย่างซึมซับแล้ว คำพูดของมนุษย์ไม่อาจสามารถ ขวาล้อม หรือเปิดเผยมันได้การตรัสรู้คือความไม่มีอะไรให้ใครต้องบรรลุถึง และผู้ซึ่งบรรลุแล้วก็ไม่พูดว่าเขาบรรลุถึงอะไร ถ้าเผอิญอาตมาวงโป มากับท่าน การตรัสรู้หรือความไม่มีอะไรให้ใครต้องบรรลุถึงและผู้ซึ่งได้ตรัสรู้แล้ว ก็ไม่พูดว่าเขาตรัสรู้ถึงอะไร ถ้าบังเอิญอาตมาคือฮวงโปทำความกระจ่างในข้อนี้ให้แก่พวกเธอ อาตมาสงสัยว่าพวกเธออาจจะต้องรับไม่ได้ทันที เพราะฉะนั้น คำพูดของมนุษย์ไม่อาจหว่านล้อมนะครับหรือเปิดเผยมันได้การตรัสรู้คือความไม่มีอะไรที่จะให้ใครบรรลุถึง และผู้ซึ่งตรัสรู้แล้วก็ไม่พูดว่าเขาตรัสรู้ถึงอะไรถ้าเผอิญอาตมาฮวงโปทำความกระจ่างในข้อนี้ให้พวกเธออาตมาสงสัยอาตมาคือฮวงโปสงสัยว่าพวกเธอจะหนักจะทนมันไหวหรือจบนะครับนี่เป็นข้อ11วันนี้ก็พูดรับมา1ข้อคือข้อ11นะครับเพราะว่ามันคาบเกี่ยวกับข้อ ที่9ที่10นะครับ ข้อ696ที่ว่าผู้ตรัสรู้แล้วไม่พูดว่าเขาบรรลุ ถึงหรืออะไรถึงอะไรนะครับ นี่นะครับคือสิ่งที่ผมนำมาถ่ายทอดสืบทอดกับท่านผู้ฟังนะครับ ในเรื่องของโกอานกงอันปริศนาธรรมที่ผมรวบรวมไว้ถึง800ข้อนะครับ เอาละครับวันนี้ก็สมควรแก่เวลา ผมก็ขอยุติไว้ก่อนเพียงแค่นี้นะครับเช่นเคยครับท่านที่สงสัยต้องการคุยสนทนาต้องการสอบถาม นะครับ ไม่ว่าเรื่องหนึ่งเรื่องใดหรือเรื่อง ที่ท่านขุ่นข้องหมองใจฟังมาแล้วไม่เข้าใจ หรืออาจารย์แสดงบทไหนก็ติดต่อโทรศัพท์ที่หมายเลข 0891260689 นะครับและ 025133279 และ 029397466 นะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอยุติเพียงแค่นี้สวัสดีครับ